สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ ก็เป็นดวงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ มกราคมนะคะ จนถึงมิถุนายนนะคะ ในส่วนของกรกฎาคมก็จะมีการทำนายให้ใหม่อีกนะคะ ในส่วนครึ่งปีหลังเนาะค่ะ ช่องเมเม่เนี่ยดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเริ่มนะคะคำทำนายนะคะ จากการเปิดไพ่ Romance Angels ก่อน ไพ่ที่เขาอยากจะออกมานี่บินออกมาเลยนะ เมย์จะเก็บไว้นะคะ Soulmate นะคะเอ่อ It is safe for you to love แล้วก็ let go of control issue นะคะ ไพ่มาเร็วมากๆนะคะ พลังงานชัดเจน คุณน่าจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ ในช่วงต้นปีนี้นะคะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับใครที่รอคอยมานานเนาะที่อยากเจอใครสักคนหนึ่งเพื่อสานต่อความสัมพันธ์ คนนี้จะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ของคุณนะคะ ในชาตินี้แล้วก็เอ่อจักรวาลแนะนำว่าถ้าเจอคนนี้ไม่ต้องไปพยายามควบคุมความสัมพันธ์อะไรมากนะ ค่อยๆคบหากันไปนะคะ มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นตลอด มันอาจจะมีอุปสรรคบ้าง มันอาจจะต้องมีการให้เวลาอะไรอย่างเงี้ย การปรับตัวนะคะ เพราะว่าพลังงาน let go of control issue ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ยังไงต้องปล่อยไปให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ อย่าพยายามไปควบคุมอะไรทุกอย่างนะคะ ไอ้พวกแบบหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเงี้ยตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามความรู้สึกของคนทั้งคู่ดีกว่านะคะ แล้วก็พลังงานตรงกลางนี่คือ it is safe for you to love นะคะ ชัดเจนนะคะว่ามันปลอดภัยนะคะที่คุณจะรักกับคนคนนี้คนที่จะเข้ามาในปีนี้นะคะ ยังไงก็ทำตามเสียงหัวใจตัวเองได้เลยนะคะ พลังงานบวกมากรับไว้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อมานะคะ ก็จะเปิดในส่วนของไพ่ทาโร่ให้นะ การเช็คพลังงานตรงนี้จะเป็นการเช็คพลังงานแบบทั่วไปนะคะ เนื่องจากว่ายังไม่มีคู่กรณีที่ชัดเจนนะคะ เนื่องจากว่ายังโสดสนิทนะคะ ใบแรกมาสามดาบกลับหัวนะคะ สามถ้วยแปดดาบ คุณค่อนข้างจะมีความวิตกกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่ไม่สมหวังนะ ในอดีตอาจจะเคยผิดพลาด อาจจะเคยแบบว่าเอ่อมีความรักแล้วก็มีปัญหานะคะ ทะเลาะกันเถียงกันนะคะ อุปสรรคเยอะหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่แบบเลิกกันด้วยเหตุผลที่แบบน่าเจ็บปวดนะคะ แล้วก็เรื่องราวของรักสามเศร้าก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะสำหรับชาวพฤษภที่โสดสนิทนะที่มีโอกาสได้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันยังฝังใจคุณอยู่ มันยังเหมือนกับบล็อกความรู้สึกของคุณที่แบบว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใคร คุณก็จะรู้สึกว่ากลัวที่มันจะมีปัญหาเก่าๆเดิมๆอีกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามพลังงานใบที่สองตรงกลางเนี่ยนะคะสามถ้วย คือจักรวาลอยากจะบอกว่าอยากให้คุณปลดปล่อยตัวเองนะคะ อย่าไปพยายามแบบว่าคิดอะไรที่มันเป็นแง่ลบมากเกินไป ถ้าเจอใครน่าสนใจอย่างที่บอกนะ มีโอกาสได้เจอ soulmate เนี่ย ก็ควรที่จะปล่อยวางอะค่ะ แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีความสุขนะ มันจะดีหรือไม่ดี มันจะเหมือนเก่าหรือไม่เหมือนเก่ายังไง เราไม่ต้องพยายามที่จะควบคุมมันนะคะ อยากให้แบบว่าใช้ชีวิตแบบมีความสุขแล้วก็คิดบวกนะคะ มันจะทำให้ดึงดูดคนดีๆเข้ามา ดึงดูด soulmate เข้ามานะคะ ได้ง่ายขึ้นนะ อันนี้เมย์มองว่าสิ่งที่มันบล็อกคุณเนี่ย มันคือความรู้สึกของคุณล้วนๆเลยที่เคยผิดหวังมาก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันต่อนะคะ ราชินีถือเหรียญกลับหัวนะคะ Ace of Cups นะคะ แล้วก็ไพ่หกคทา อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าคุณยังแบบไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครอะนะ แต่ว่าก็จะมีคนมาพิชิตใจคุณอยู่ดีนะคะ พลังงาน เอ่อ หกคทาหมายถึง The Winner นะคะ อย่างที่เมย์บอกว่าคุณจะต้องเจอเนื้อคู่อะนะคะ ในช่วงต้นปีนี้ คนคนนั้นจะเป็นคนที่สามารถเอาชนะใจคุณได้ เพราะว่าเขามีความพยายามนะคะ หนึ่งคือความพยายาม สองคือเขามีความรักที่จริงใจให้กับคุณนะคะ และเขาก็จะแบบไม่ย่อท้ออะ ต่อให้คุณปิดเขาแค่ไหน ปิดกั้นโอกาสที่จะได้แบบสานต่อแค่ไหน แต่เขาจะพยายามเอาชนะใจคุณให้ได้ ความสัมพันธ์มันอาจจะพัฒนากันอย่างช้านะคะ แต่ว่าแบบมั่นคงนะ เพราะคนคนนี้มีคุณสมบัติของการที่แบบพยายาม แล้วก็มีความมั่นคง มีความอดทนมากพอที่จะรอ รอให้คุณนั้นเปิดใจให้เขาจริงๆนะคะ หรือว่ารอเวลาที่มันเหมาะสมนะ ยังไงก็อยากที่จะให้คุณพิจารณาคนนี้เอาไว้นะคะ รับรองว่าจะไม่เสียใจนะคะ เพราะว่า เอ่อ เขามีความจริงใจอะนะคะ ถ้าเกิดว่าคบกันแล้ว อ่า เข้ากันไม่ได้ยังไงนั่นอีกเรื่องนึง แต่ถ้าถามว่าเขามีความจริงใจแค่ไหนกับการที่จะมาขอเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ย มีความจริงใจมากๆ แล้วก็มีเจตนาที่ดี แล้วก็มีการ invest ทาง emotion ด้วยในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ฉาบฉวยนะคะ ประมาณนี้นะคะ รับพลังงานบวกไว้ได้เลยนะ ค่ะ เดี๋ยวต่อมานะคะ เมย์จะเปิดในส่งคำแนะนำให้นะ สำหรับดวงคนโสดต้นปีนะคะช่วงของเดือนนี้เนี่ยเมย์จะมีดวงให้ดูทุกวันเลยนะคะ คอนเทนต์จะเยอะนิดนึงเนาะ เพราะว่าเป็นช่วงแบบเปลี่ยนเข้าปีใหม่แล้วนะคะ ก็จะมีคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวกับรายปีอะไรต่างๆ มาเพิ่มเติมนะคะ ได้ดูดวงทุกวันเลยนะ ใครยังไม่ได้กด subscribe ก็พิจารณาการกดได้นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะ ค่ะ พลังงานที่ได้นะคะ มี wait นะคะ มีไพ่ yes แล้วก็ a year from now อย่างที่เมย์บอกเลยว่า เอ่อรอนิดนึง คุณจะได้เจอคนนี้นะคะ รออีกนิดนึงนะคะ ในช่วงต้นปีนี่แหละ ในเดือนนี้นะคะ เมื่อคุณได้เจอคนนี้ ความสัมพันธ์มันจะสานต่อได้ คุณจะสมหวังคนนี้เป็นคนที่ใช่นะคะ จักรวาลขึ้นมาตอกย้ำไพ่ yes นะคะ A year from now หมายถึงว่า อย่างที่เมย์บอกว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาในการเปิดใจคุณนิดนึง เพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในสถานะที่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเริ่มต้นกับใคร หรือว่าคุณอาจจะเคยเจ็บมาก่อนนะอย่างที่บอกนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาอุปสรรคก็ได้ในความสัมพันธ์ตรงนี้ คืออย่าไปพยายามควบคุมความสัมพันธ์มากเกินไป ปล่อยไปตามธรรมชาติ ปล่อยตามความรู้สึกนะคะ ถ้ายังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องไปชอบนะคะ จนกว่าจะรู้สึกดีจริงๆแล้วค่อยให้ใจไปก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเขามีความจริงใจแล้วก็ความสัมพันธ์สามารถสานต่อได้แน่นอนนะคะ อย่างน้อยก็คือมีพลังงานของ soulmate เข้ามาใบแรกนะ อุ่นใจได้นะคะ ว่าไม่ใช่คนที่จะเข้ามาเพื่อหักอกเรานะคะ แบบเหมือนเดิมๆอีกนะ ประมาณนี้นะคะ รับพลังงานบวกได้เลยนะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชาวพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คอนเทนต์นี้ของเมย์นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะคะ รวมถึงการกดติดตามด้วยนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ